เรื่องสุดท้ายครับกรณีที่มีประชาชนเขาร้องเรียน เรื่องจริยธรรมของนักการเมือง โดยเฉพาะความต่อเนื่องของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์หลายท่าน ตั้งแต่ นายคันชิตทัพสุวรรณสสสมุทรสาครเนี่ยถูกกล่าวหา ว่ามีเจตนาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน คือเป็นเรื่องตั้งแต่ หลายเดือนมาแล้วนะครับ พรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่แสดงความ การตอบรับแต่อย่างใด พอต่อมาครับนายณัฐ บรรทัดฐานยอมรับว่าดูภาพโป๊ในสภา พรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ดำเนินการใดๆโดยเฉพาะนายอภิสิทธิ์ แล้วต่อมาครับนายบุญยอดสุขสินไทยอีก ก็ออกมา แสดงกริยา ที่ไม่เหมาะสมนะครับโดย ใช้แสดงท่าทางเคารพฮิตเลอร์ โดยรวมใช้คำพูดว่าไฮฮิตเลอร์ซึ่งเป็นลักษณะที่สะเทือนต่อความรู้สึก ของพี่น้องประชาชนคนรักประชาธิปไตยและก็ที่สำคัญนานาประเทศเนี่ยที่เขาต่อต้านเรื่องนี้ วันนี้พรรคประชาธิปัตย์เองก็ไม่เดือดร้อน ผมมองว่า ผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่านายอภิสิทธิ์ก็ดี ท่านชวนหลีกภัยก็ดีท่านบัญญัติบรรทัดฐานก็ดีวันนี้กลับนิ่งครับ แล้วทำมันเป็นลักษณะเหมือนชิ่งทั้งแผ่นดินชิ่งทั้งพรรค เรื่องจริยธรรมเป็นเรื่องร้ายแรงนะครับคราวนี้ ที่พรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยมองว่า กรณีที่มีสมาชิก ได้ออกมา ถูกกล่าวหาเนี่ยต่อเนื่องกัน หลายต่อหลายคนแต่วันนี้ มาตรฐานในยุคของนายอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ผมมองว่าตกต่ำครับ นายอภิสิทธิ์ไม่เคยแสดงวุฒิภาวะของความเป็นผู้นำ ในการที่แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้พยายามหลีกเลี่ยงไม่แสดงความรับผิดชอบทั้งที่เรื่องนี้กระทบต่อความรู้สึกของประชาชนในประเทศรวมทั้งความรู้สึกของพี่น้องประชาชน ที่เป็นประชาคมโลกนะครับที่เขามีความรู้สึกว่า คนที่เป็นนักการเมืองเนี่ยต้องเป็นตัวอย่างของประชาชน คนธรรมดาทำผิดอย่างนี้นะครับสังคมยังรังเกียจวันนี้คนที่เป็นผู้นำ โดยเฉพาะเป็นสสเนี่ยเป็นตัวแทนฝ่ายนิติบัญญัติดำเนินการอย่างนี้ ผมมองว่าสามคนนะครับที่เห็นอยู่ ถือว่าเป็นสิ่งที่ ผู้นำเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบ ผมจะไม่แปลกใจที่ผ่านมานะครับ คุณอภิสิทธิ์เองและสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยพยายามสร้างภาพมาเป็นคนดีมีจริยธรรม นะครับแล้วที่สำคัญพรรคประชาธิปัตย์บอกเป็นที่ชุมนุมของคนรุ่นใหม่เป็นคนดีครับ แต่ผมยังมองว่าสามกรณีนี้ ก็ยังเป็นการขาดความรับผิดชอบต่อสังคม ลักษณะที่เขาบอกว่าคนพรรคนี้ ถูกตั้งฉายาว่าเป็นพรรคทาสี เป็นช่างทาสี วันนี้ผมไม่แปลกใจครับ ว่าคำว่าช่างทาสีเนี่ยหรือพรรค ที่เก่งเรื่องทาสีวันนี้ ก็พยายามทาสีให้ผู้อื่นนะแต่ฝ่ายตัวเองพยายามกลบเกลื่อนโดยตลอดเวลา ผมมองว่า ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่คนในพรรคนี้โดยเฉพาะ พรรคประชาธิปัตย์ที่นายอภิสิทธิ์เป็นผู้นำฝ่ายค้านและเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยควรต้องมีการยกเครื่อง เรื่องจริยธรรมของสมาชิก ในอดีตนะครับก็เคยมีอดีตรัฐมนตรีบางท่าน เคยแสดงภาพไม่เหมาะสมครับ เคยเสพยาบ้าด้วยโชว์สื่อนะครับ วันนั้นก็ไปดำเนินการ จนถูกประณามจนออกขอโทษประชาชนผมอยากให้มีมาตรการอย่างนี้ ในอดีตที่หัวหน้าพรรคต่างกันนะครับรัฐมนตรี ในรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยเคยแสดงภาพไม่เหมาะสมแล้วรู้เท่าไม่ถึงการนะครับถูกประณามจากสื่อ แล้วออกมาขอโทษประชาชนวันนี้ สามท่านที่ผ่านมาเนี่ยถูกกล่าวหา แต่วันนี้พอประชาชนทวงถามเนี่ยผ่านมายังพรรคเพื่อไทยว่าทำไม เขาไม่แสดงความรับผิดชอบประชาชนไม่เคยขอโทษ หัวหน้าพรรค ผู้นำพรรค ที่ปรึกษาพรรค รวมทั้งผู้ใหญ่ในพรรควันนี้เขา ชิ่งหนีกันหมด ลักษณะเอาตัวรอดหนีตายครับไม่อยากชี้แจงเพราะกลัวมีปัญหา นี่คือสิ่งที่ผมอยากเรียกร้องว่าถึงเวลาแล้วก่อนที่พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็น ตัวแทนฝ่ายค้านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้นำฝ่ายค้าน ก่อนที่จะไปตรวจสอบคนอื่นนะควรตรวจสอบตัวเองก่อนยกเครื่อง นะครับ สมาชิกสสที่เป็นรุ่นใหม่ที่วันนี้มินเมนะครับ ในลักษณะที่ทำผิดจริยธรรมถูกทำตัวไม่เหมาะสมแล้วยังมีการลอยหน้าลอยตานะครับ ออกมา ต่อปากต่อคำและก็โต้ตอบอยู่ไม่ลดละ แล้วยังไม่ยอมรับสิ่งที่ตัวเองทำว่าเป็นเรื่องเหมาะสมเช่นกรณีนายบุญยอดบอกว่า ถ้า จะตรวจสอบตนโดยยื่นเรื่องต่อกรรมาธิที่สมาชิกพรรคเพื่อไทยจะยื่นต่อกรรมาธิการกิจการสภาเนี่ยก็ต้องให้ เรียก ถ้าตนไปชี้แจงต้องเรียกประธาน รัฐสภาเนี่ยนายสมศักดิ์เกษสุรานนท์ไปชี้แจงด้วยนี่คือสิ่งที่ เป็นเรื่องที่ผมบอกว่าไม่รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่ครับทำผิดและไม่ยอมรับผิดยังกล่าวโทษไปยังประธาน รัฐสภาอีกนายสมศักดิ์เกษสุรานนท์ซึ่งวันนั้นผมเชื่อว่าท่านเองเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ทำหน้าที่ประชุมและก็มีความรู้สึก ผมเชื่อว่าท่านก็ก็รู้สึกว่าสิ่งที่นายบุญยอดทำน่าจะไม่ถูกแต่ท่านก็ใช้ความเป็นผู้ใหญ่ของท่านแต่วันนี้พยายามลากว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย ถูกต้องแล้วโยนบาปไปยังประธานรัฐสภานายสมศักดิ์เกตสุรานนท์นี่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องผมบอกว่าสิ่งเหล่านี้ประชาธิปัตย์ต้องไปทบทวนบทบาทการทำหน้าที่ฝ่ายค้านว่าทำไม ประชาชนจึงมองว่าตกต่ำแล้วร้องมายัง พรรคเพื่อไทยให้ตรวจสอบจริยธรรมโดยการยื่นหนังสือต่อ ประธานรัฐสภาและประธานคณะกิจการกิจกิจการสภานะครับซึ่งเราเราเองก็ยังมองว่าเรื่องนี้อยากให้ทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไปทบทวนดำเนินการ นะครับเราไม่อยากให้เป็นเกมการเมืองว่าไปฝ่ายรัฐบาลไปกล่าวหาอีกนะครับนี่คือสิ่งที่ประชาชนเขาสะท้อนมา